เจาะไปเจาะมาถูกเป็นแสนเนี่ยหามาถูกหมื่นเดียวอะ วันนี้จะเป็นแสนล้านเลย อ่าสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว
อาจารย์มาแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ
ลืมใหม่คู่
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดี ลืมใหม่คู่เดี๋ยวให้ลูกน้องไปเอาอยู่ ลืมอาวุธสำคัญ เดี๋ยวตั้งกล้องกันนะครับเด้อช่วงนี้กล้องหลาย
วันนี้ได้ยิน วัน วันนี้ได้ยินข่าวจะมีคนวิ่งเลยครับด้วยวันนี้
ว่าเป็นลุงพลได้เลยเนี่ย
มี ข่าวลือครับข่าวเอ๊ะข่าวลือ
<laughs> ผู้ใดยังมาแก้ให้ปูแก้เด้อ
วันนี้จะมีคนวันนี้จะมีคนถอดเสื้อวิ่งนะครับ
ครับลุงพลสวัสดีครับ กล้องพร้อมถ่ายภาพธรรมดา
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็จับไม่แย่กันคือเก่าเข้า ก็ เป็นที่เรียบร้อยงวดนี้ประกาศสักดากลับมาแล้วนะครับเข้าถือดาแล้วเด้องวดนี้
นี่ครับ
งวดนี้เลขที่ออกอะเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดนาะครับเนาะอาจารย์น็อตตี้ฟันเก้าหนึ่งเออเข้าถือดาเป็นงวดแรกนะครับ ก็ หัวว่าตอนเลขออกคำแรกเลยที่ผมเรียนไปใส่กล้องผมบอกว่าหยัง ว่าว่าบักไดดากูคำแรกทั้งว่าทั้งสี่ไห้นะครับคืองวดที่มันหลุดก็คืองวดที่ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมถือดาครับที่ถือดาว่าแม่นหมา เลขเขาเขามาแปดงวดแต่งวดที่เก่าเขาหลุดเนี่ยเขาก็เลยถือดาเพราะว่างวดนั้นผมมัน เสือกไปบอกว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะ กระสมเขาได้อยู่ดอกว่าใหญ่หลายนะครับนะ แต่ว่าก็คือว่าล่ะคือจังผมว่าล่ะเลขมันมีเขามีหลุดนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเดี๋ยวบ่มีไผหูว่าออกตัวใดแล้ว อ่างวดที่เก้าเขาหลุดก็คือหนึ่งพฤศจิกาศูนย์บ่มีเลยงวดที่สิบหกเขาเริ่มกลับมาศูนย์กลับมาเข่าแต่เจาะบ่แตก ให้เลขทูบยุแต่มันกลับหัวอ่ามันกลับหัวเป็นเก้าศูนย์ กลับว่าเป็นหยังบัดที่นี่งวดเมื่อกี้ผมก็เลยว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า เก้ามาห้าแสนเปอร์เซ็นต์เห็นบ่เพราะผมลดมาห้าแสนมาทุกงวดเด้ อ่าเพราะห้าแสนเปอร์เซ็นต์มากสุดในชีวิตเลยแต่ไผได้เบิ้งไลฟ์สดผมบอกว่าผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง อืมบักกุ้งเนี่ยเคยเอิ้นมันว่าบักกุ้งเน่าผมก็เลยมาเก้าเนื้องอ่านะครับเนาะแล้วผมไป พอฝันเห็นบักกุ้งแล้วพ่อไปจุดธูปได้ห้าหนึ่งเก้าผมเลยว่ามันตรงกันขนาดนี้ที่ปล่อยมันไปยังกับเมียนแต่แม่ผมก็ไปไล่ซื้อลอตเตอรี่แล้วเจ็ดสิบห้าใบผมเนี่ยผู้เดียวเนี่ยได้หน่อยตัวนี่งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ห้าร้อยใบผมเนี่ยมาถึงจะใบ ได้เจ็ดสิบห้าใบเพราะว่าเขาเอาเมิดก่อน อ่าแล้วก็ซื้อทั้งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสามนี่เป็นเม็ดเดียวยุทธว่าถ้าไผได้ฟังไล่สดมือผมตัดสินมือมือโค้งสุดท้ายนะผมไม่ได้มาเก้าสามเลยผมบอกว่า ผมมีหอดการซ้อมเนี่ยในคลิปล่างเก้าหนึ่งเฮ้ยมานะซ้อมไปก่อนพร้อมเนี่ยมือนั่นเออซ้อมไว้ซ้อมไว้มานะมันออกกี่หลีบาทที่นี่ก็เลยเสียสติเลยนะครับ อ่ามันก็มาเก้าหนึ่งตะว่ากะ หวยเนี่ยหลายคนก็ว่าเป็นหยังอาจารย์คือปล่อยไว้แท้มันสีอันคือจะปล่อยซาปล่อยไว้ผมว่าขันมันสีอันมันก็อันคือเก่าแม่นผมปล่อยมือสุดท้ายเจ้ามือเขาก็จอบเขาคือเก่าเขาปล่อยไปมือนี้อย่างน้อยก็ได้ซื้อลอตเตอรี่อาจจะแพงสักหน่อย <laughs> ก็พอได้ซื้อครับอย่างน้อยก็ได้ถือซื้อลอตเตอรี่นี่ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันจังเมจังสิเมิดนี่หลายคนว่าอาจารย์อยากหมดหนี้อยากหมดหนี้เขาต้องถือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ถือใต้ดินข้าวบาทว่าเหมือนได้หนีนะแม่นบ่เขาถือมาจากงวดแล้วนี่แปดงวดเขาก็คันได้เหมือนหนีอยู่
ครับ
ถ้าสถิตินะครับสิบเอ็ดงวดเราเข้าไปสิบงวดเลยถ้ารวมเลขรูดเลขวิ่งเราหลุดแค่งวดหนึ่งพฤศจิกาเท่านั้นนะครับแต่เขาพอไปนับสิบเอ็ดได้เขาสีดาพอเพราะว่างวดน่ะมันหลุดเนาะงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะตื่นเช้าขึ้นศูนย์พ่อมึงบอกเห็นบ่นะอืมคนด่าผมอ่ะเขาก็จะนับงวดนี้เป็นงวดที่สามเขามาแล้วสองงวดงวดสิบหกพฤศจิกาเขาหลุดงวดเมื่อกี้เขาเจาะบนล่างเลยแล้วก็เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็งวดนี้ย้ำอีกครั้งว่าเลขเนี่ยมีเข้ามีหลุดแล้วผมไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนเป็นเพียงการเดาว่าทายว่าเขาทายกันซื้อสมมุติกันขึ้นมาเขาบ่หูหรอกบอกตัวไหนมันมีคนมาเม่นหลายว่าถ้าอาจารย์รู้เองมึงรู้เองคือบ่บอกพ่อบอกแม่มึงซื้อจังไงแต่ยังว่าบ่หูนะครับกันหูเนี่ยป่านนี้เนี่ยบ่เฮ็ดงานครับนั่งซื้อตะเลกละเหมือนมือเหมือนเว้นนะครับมันบ่ฮู้ย้อนบ่ฮู้ล่ะนะครับอ่ะแล้วก็ก็ใครชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็สิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดมีเจ็ดห้าแสนเปอร์เซ็นต์ครับบ่มีล้านแล้วงวดงวดไหนว่าล้านบ่มีเลยแหมมีจัดงวดเมื่อกี้ว่าห้าแสนเบิ่งแน่มาบ่นมาลางเฮ็ดบาปข้างนอกห้าแสนเปอร์เซ็นต์ก็จะมีเจ็ดหกไอ้บ่แมนบ่แมนผิดผิดมีเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งมีเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวคือตัวแรกคือเจ็ดเก้าก็เจ็ดออกแล้วก็ตามสามารถออกได้อีกอ่าสามตัวมีเจ็ดเก้าหกแล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่งอ่าเลขจะมีอยู่สี่คู่เท่านั้นห้ามตัดออกผู้ใดตัดออกออกตัวนั่นละนั่งอยู่ในนี่มีคนบ่มีดวงนั่งอยู่น้ำหลายเพราะว่าหยังงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่กูซื้อทุกตัวเลยงวดนี่กูบ่ซื้อซ้ำมานะเอองวดนี่ออกเก้าหนึ่งทั้งเก้าเจ็ดกูบ่ซื้อซ้ำบัดงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เฮ้ยกูอัดประสันเห็นบ่ล่ะหลายคนก็จะเป็นอย่างสั้นหลายคนจะเป็นประมาณว่าเวลาเขาถือเนี่ยกูบ่ซื้อดอกแต่เวลากูซื้อนะมันตายทุกสำนักมันจะมีอยู่นะครับการแก้ก็ไปขอขมากรรมเอาอยู่ใน YouTube มีเขาไปท่องลุกขึ้นก่อนนอนจะซอยได้แต่ถามมางวดนี่ผมมักกี่หยังผมว่าเจ็ดหนึ่งนี่ผมก็มักอยู่เพราะตำแหน่งตำแหน่งตรงนี้มันจะออกประจำทุกงวดเลยตั้งแต่งวดศูนย์สองงวดอะไรงวดเมื่อกี้เก้าหนึ่งผมก็อยู่นี่แต่ว่าอีกตัวนึงที่มักก็คือน่าจะเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดปีหน้ามันปีหยัง อ่าผมก็เลยมากนะครับมันก็มีที่มาอยู่แต่งวดนี้หนึ่งเขาต้องรอเลขธูปก่อน
อ่า
เดี๋ยวผมจะไปซื้อของมาไหว้ละเพราะผมจุดเสร็จผมก็จะมายกมือให้คือเก่านะครับถ้าเลขธูปมันตรงกันอีก ไม่เนียนนะ <laughs> ครับถ้าเลขธูปว่ามีเขาก็โอ้ยลดกำลังลงตางวดนี้เขาก็เบาๆเพราะว่าหยัง กระแสมันแห้ง คือปูคัดคนผมบอกแล้วว่าปูคัดคน เพราะว่าเขาเข้ามาก่อนอันนี้แปดงวดเนาะเพราะงวดที่หนึ่งพฤศจิกาผมดังครับงวดที่ว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ ดังไปทั่วประเทศ และเลขเขาบ่มีเลยปูมาให้เลย บัดที่นี่ผมก็ถือด่า ถือด่าผมก็เลยบอกปูว่าเออก็ดีเขาจะได้เห็นจิตใจมนุษย์ว่าผู้ใดมาด้วยใจศรัทธาผู้ใดศรัทธาจากปูจ้างให้เขารวยผู้ใดว่าศรัทธาก็อย่าให้มันแม่นมันซื้อน้ำก็อย่าให้ถือก็เลยว่าอย่างซี่ งวดสิบหกพฤศจิกาผมก็บอกว่าปูคัดคนเลขก็เริ่มกลับมางวดนี้ผมก็เลยบอกว่าปูคัดคนเพราะงวดเมื่อกี้ผมเชื่อเลยว่าคนที่ด่าผมเขาบ่ตามแล้วเขาบ่นำเลยผมเลยว่าเดี๋ยวปูเสียให้เห็นดอกอ่า มันก็มีคนมาแขผมว่างวดนี้ปู่คัดคนอีกไหมเพิ่นบอกว่าเลขออกนะงวดนี้เก้ามึงก็ไม่มาหรอกจังเถอะเออผมก็ว่าปากแล้วเลขตอนเลขขันออกเพราะเลขออกแล้วเป็นไงล่ะวันนี้จังไปกล้าด่าเขาขึ้นนะเลขออกแล้วก็คีโม่แล้วบาทหนึ่งนะครับอันหลังงวดเมื่อกี้บัดนี้งวดนี้ก็กลับมาดังอีกพอมาดังอีกแล้วซุ่มนี่เคยด่าเฮากลับมาซื้ออีกแล้วบาทเนี่ยเออโอ้ยมันกลับมาเข่าอยู่เว้ยกูก็เสียวน้ำจะเศร้าอยู่ดอกอ่ะเฮาก็เบาๆครับงวดนี้เฮาเบาๆแต่ว่าก็จำไว้ว่าเลขมันมีเขาไม่หลุดเวลามันหลุดเฮากะให้กำลังใจกันบ่แม่นว่าหลุดปั๊บ ด่าเลยบักอาจารย์นอตตี้หูถี่พะนะ โคตรแป้นไหม ก้อนหน้านั่น เอาแม่คนนั้นเศร้าเลยซื้อเฟซแล้วเหลือตนเรา ก้อนหน้านั้นเราย้องผมมาสั่นแปดงวดติดงวดที่เก้าผมหลุดอาจารย์นอตตี้หูขี้พะนะ ผมเลยเอาลูกศิษย์เอกกูคือวางสิเนาะบาทนี้ ลูกศิษย์เอก งวดนี้งวดนี้เราเมียนมาในเสียดายไม่ได้ซื้อพะนะเอา โอ้ยนะ ผมก็ว่าบอกแล้วเนี่ยผมมาเออแล้วแต่เราเถอะเราอาจจะเฒ่าแล้วครับแล้วแต่ แต่คนผู้เก่ากันเนี่ย เออน่ารักดี เออ นะครับงวดนี้กะ ส่วนเลขธูปผมน่าจะจุดใน อีกมือหนึ่งสองมือวันที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจนะครับเพราะว่าเลขเขาดังแล้วเขาก็ถือร้องเรียนหลายอย่างนะครับแต่พยายามมากก็จะเห็นรถตำรวจเนาะอ่าเห็นรถตำรวจวันกี่กับหัวก็ตรวจแล้วตรวจหัวเงี้ยวอาจารย์นี่ก็เลยบ่ปวดเลยลูกน้องเงี้ยวแท้ ล่าสุดมันลองเรียนก็หายาบ้าปะนี่
เอา
เอ๊ะเรามีไหมล่ะ
เออ
สงสัยเขาคิดว่าเขาเอายาบ้ามาแจกว่านางหลายๆอยู่นี่เด้อนะครับอ่ะ
อืม
เศร้าลองเรียนเลยนะขอหานี่มันบ่มีนะครับแต่ว่าผมกับย่านห้าแปลงมาน้ำ นักท่องเที่ยวเราก็มาวางไว้แต่ว่าผมเป็นหยังมันตรวจลายมือได้มันผีบ้าผู้ใดเอายาบ้ามาเสี่ยงน้ำนี่ดอกอ่านะครับ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวก็ถือนี่ครั้งที่สองที่โดน นะครับ เหมือนงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นั้นผมก็โดนงวดนั้นเลขไม่เข้าแต่ว่าผมรู้เลยว่าเป็นฝีมือใครอย่างเงี้ยเขาหูอยู่แล้ว มันมัน มันเขาสู่กับไผ่เขาหูอยู่แล้วเขาเสียหลายเพราะทางหมดเนาะ งวดเมื่อกี้ที่เขาชนะก็คือว่าผมฝัน ฝันว่าเจ้ามือนี่อันนี้เป็นฝันเด้อเขาฝันเขาบอกเรื่องฝันเจ้ามือนี่ ไป บนพญาครุฑเพื่อที่จะล่มนาคอ่าพอผมฝันวันอ่าพญาครุฑนี่ไล่จับผมไล่กินผมผมก็เลยแล่นไปหาปู่องค์ดำแต่เจ้ามือบ่เคยเบิ่งประวัติปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช ปู่องค์ดำเป็นพญานาคที่รบชนะครุฑเจ้ามือมันบ่นพิษมองแล้วบาดเนี่ยผมก็เลยบอกปู่ว่าถ้างวดนี้เลขเขาผมจะถวายหอกอนันตเศรษฐ์ให้ปู่หอกอนันตเศรษฐ์นี่คือหอกที่องค์ปู่อนันตะมอบให้ปู่องค์ดำเพื่อไปรบกับครุฑแล้วก็ชนะกลับมา ผมเลยว่าถ้าปู่อยากได้ให้เลขออกเก้าหนึ่งจะมีทุกช่องนะครับในช่องทีมงาน เลขออกเก้าหนึ่งแปลว่าเราอยากได้อีดีผมก็เลยสิมอบหอกให้เรานะครับตอนนี้สร้างเฮ็ดแล้วสามหมื่นนะครับสร้างเฮ็ดมาถวายปู่เป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็ วันที่เก้าเดือน วันที่เก้าที่จะถึงนี้ผู้ใดว่างก็ให้มาแห่น้ำกันบ่ายสามโมงนะครับเด้อ แห่เราเปลี่ยนเลเวลจากรถแห่ปรับมาเป็นกองยาว
อ่ากองยาวถูกใจไหม
เพราะว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้ปีหน้าก็ไม่ว่าง
ไม่ว่า
บ่ได้เลยเรานี่
ไม่ได้ไม่ได้
เราเต้นไม่พอครับบ่ได้บ่ได้นะครับ
เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้แหละ
กองยาวก็ม่วนครับ
นอกจากเขาสิไปเข้มแมงแพงมันบ่ไหวนะครับบ่ไหว
อืม
ก็เลยสิเป็นกองยาวผู้ใดว่าง ก็มาแห่น้ำกันวันที่เก้าไปยังเทื่อวันที่เก้าเลขเขาเก้าบนล่างเขาก็เอาเก้าให้ปูนะครับ
อืมโอ้ใช่ใช่ใช่
เนาะงวดต่อไปเขาจะเอื้อนมา เป็นงวดที่สามเด้อเพราะเขาเข้ามาแล้วสองงวดงวดต่อไปจะเป็นงวดที่สามปฏิหารย์ใหม่ครั้งที่สามงวดเมื่อกี้ผมใส่ซื้องวดว่าไฮซ่าฮอดดาวอังคารไปที่นี่ไฮซ่าฮอดดาวผู้โตพุ่นเด้อบัดนี้เด้อฮะ
ซาฮอดดาวพลูโตนะครับ
เอางวดหน้าเขาอีพุ่นแล้วฮอดดวงอาทิตย์พุ่นแล้วฮอดมนุษย์ต่างดาวพุ่นมาเนี่ยเขาเราอยู่ในโลกแล้ว
ครับ
นะครับใครว่างก็บ่ายสามแห่กองยาวเด้อครับเด้อก็การแห่เดี๋ยวผมจะประชุมกันผมอาจจะให้ลูกศิษย์รออยู่ลานนี้เลยเดี๋ยวเราไปแต่ทีมเราเพราะว่ามันจะวุ่นวาย
ครับ
เพราะว่าอันงวดก้อนถือด้านะครับมันย่างเต็มถนนอยู่เนาะเจ้าบ้านผ่านไปบ่ได้เนาะลูกศิษย์หลาย
งวดที่แล้ว
อ่ะงวดนี้ก็สินั่งถ่าตาบลาบนี่เนี่ยฟ้อนเด้อผู้ใดถือกับมาแห่ผู้ใดว่าว่างกับว่าเป็นหยังอันเบิ่งในไลฟ์สดเอาครับ โอ้เมื่อย พี่อ๋อไม่ชินเลยอ้าวใครเนี่ย
โอ้ถามว่าหลีอยู่ต้องเพลินเยอะ
อ่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์
มาแต่งตัว
ไม่รายงานตัว
น็อตตี้นะครับ
มันล่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดหัวก็มาครับ
ไม่ยอมรายงานตัว
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
แล้วก็
อาจารย์วันที่เก้ากี่โมงครับอาจารย์เริ่ม
บ่ายสามครับบ่ายสามเพราะว่าจะได้ไม่ร้องถ้าเช้าไปบางคนอยู่ทางไกลครับ
ขอให้โชคดีทุกคนเด้อครับเด้อ
ผู้ใดบ่ฟ้อนให้เป็นยึงเด้อ งวดนี้ดีใจเขาว่างวดเมื่อกี้มึงยังร้องไห้อยู่เลยพะนะห้อยปรับอารมณ์บ่ทันคือกันละค่อยนี่ เรียกเขาก็ต้องดีใจด้วยนะ ไอ้มันกับมาถามว่ามึงดีใจขนาดนี้มึงถูกกี่บาทผมกับเม่นตอบได้ถูกห้าบาทแล้วเนาะ ไม่ห้าบาทก็ดีใจได้เด้คนเอออันเขาเอาว่าเข้าใจนะที่เขาดีใจนะเขาไม่ได้ถือด้วยเป็นร้อยล้านพันล้านเขาดีใจว่าพี่น้องเขาถือนะเขาก็เลยเต้น